แผนการตลาดรายได้ของ PayAll PayAll คือธุรกิจที่นอกจากจะทำให้ชีวิตของเราสบายยิ่งขึ้น แล้วยังสามารถสร้างรายได้ที่มากขึ้นได้อีกด้วย กับแผนการตลาดที่ทันสมัยและตรงใจนักธุรกิจรุ่นใหม่ 7 ข้อดังนี้ 1. Startup Point เพียงวันนี้หลังจากที่เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน PayAll มาเป็นผู้ใช้ฟรี ก็เริ่มทำการอัปเกรดให้เป็นสมาชิก VIP โดยจ่ายค่าบริการรายปีเพียง 3,200 บาท ก็รับไปเลยทันที 35 point และครึ่งหนึ่งของ 35 point จะถูกนำไปคำนวณเป็นโบนัสของทีม โดยจะกลับมาเป็นรายได้ของตัวเราเองในรูปแบบทีมคอมมิชชั่น 2. Fast Start แนะนำทีมงานของเราให้อัปเกรดเป็นสมาชิก VIP รับรายได้ไปเลยทันที 600 PA หรือ 600 บาทต่อคน ซึ่งรายได้ส่วนนี้จะถูกคำนวณอย่างรวดเร็วทันใจ และจ่ายเป็นรายวันไปเลย 3. Team Commission เพียงแค่สายงานใต้เราทั้งสองฝั่ง ซ้ายและขวา ไม่จำกัดจำนวนชั้น มี point สะสม ไม่ว่าจะเป็นจากการอัปเกรด VIP หรือการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวัน ครบ 50 point ทั้งสองฝั่ง บริษัทจะนับเป็น1 cycle และเราจะรับรายได้ส่วนนี้ไปเลยทันที 500 บาท หรือ 500 PA แต่ถ้าหากเกิน 100,000 บาทต่อวัน คะแนนจะไม่ถูกล้างทิ้งไปไหน และจะถูกเก็บไว้จ่ายในวันถัดไป 4. Matching Bonus 3 Generation เพียงแค่เรามียอดค่าใช้จ่ายต่อเดือน 5 point และมีการแนะนำตรงในสายงานทั้งซ้ายและขวาฝั่งละ 2 คน รับไปเลย 10%จากรายได้ทั้งหมดใน Generation ที่ 1 ในฐานะที่เราดำรงตำแหน่ง Star หากเรามีการแนะนำตรงในสายงานทั้งซ้ายและขวาฝั่งละ 3 คน รับไปเลย 10%จากรายได้ทั้งหมดใน Generation ที่ 2 ในฐานะที่คุณดำรงตำแหน่งบอนซ์และหากเรามีการแนะนำตรงในสายงานทั้งซ้ายและขวาฝั่งละ 5 คน รับไปเลยอีก 10%จากรายได้ทั้งหมดใน Generation ที่ 3 ในฐานะที่คุณดำรงตำแหน่ง Silver ซึ่งถ้าหากรายได้ 10%จาก 3 Generation ยังไม่เพียงพอ เพียงแค่เราเพิ่มยอดค่าใช้จ่ายส่วนตัวจาก 5 point เป็น 10 point เท่านี้เราก็จะได้รับ Matching Double Bonus จากชั้นละ 10%เป็นชั้นละ 20%ไปเลย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหากเรามีสมาชิกภายใต้การแนะนำของเราทั้ง 3 ชั้นจำนวน 1,000 คน และแต่ละคนมีรายได้อย่างน้อยคนละ 10,000 บาท ซึ่งจะทำให้มีรายได้เกิดขึ้นในสายงานของเราถึง 10 ล้านบาท และรายได้ 20%ของเราก็จะเท่ากับ 2 ล้านบาท เห็นไหมครับ รายได้มหาศาลที่เกิดจากรายจ่ายในชีวิตประจำวันของเรา และการแนะนำสิ่งดีๆให้กับผู้อื่น เป็นไปได้ที่ PayAll 5. รางวัลแห่งความสำเร็จ ทริปท่องเที่ยวต่างประเทศพร้อม Pocket Money ทองคำ คอนโด รถหรู หรือว่าจะเป็นบ้านในฝันของคุณ สิ่งเหล่านี้คุณเป็นเจ้าของได้ไม่ยาก เพียงแค่คุณมีคุณสมบัติ และทำตามเงื่อนไขที่ทางบริษัท PayAll กำหนด เห็นไหมครับ ฝันเหล่านี้เป็นจริงได้ เพียงแค่คุณเริ่มต้นที่จะเป็นนักธุรกิจกับเราทำธุรกิจ PayAll 6. โบนัส B โบนัสพิเศษสำหรับสมาชิกที่โตข้างเดียว การทำธุรกิจเครือข่ายปัญหาสายงานโตข้างเดียว คือปัญหาใหญ่ที่เลี่ยงได้ยากจริงๆนะครับ แต่ PayAll คือธุรกิจที่ใส่ใจ และเคียงข้างสมาชิกตลอดหนทางแห่งความสำเร็จ PayAll จึงมีรายได้พิเศษส่วนนี้มอบให้แก่สมาชิก หากวันนี้จำนวนสมาชิกทั้งสองฝั่งมีจำนวน 25 คนจำนวนสมาชิกฝั่งอ่อนอย่างน้อย 1 คน และจะต้องมีคุณสมบัติแนะนำตรงข้างละ 1 คน รับรายได้ไปเลย 500 บาท จำนวนสมาชิกทั้งสองฝั่งมีจำนวน 125 คนจำนวนสมาชิกฝั่งอ่อนอย่างน้อย 1 คน และต้องแนะนำตรงข้างละ 1 คน รับรายได้ไปเลย 2,000 บาท จำนวนสมาชิกในสายงานทั้งหมด 625 คน มีจำนวนสมาชิกฝั่งอ่อนอย่างน้อย 125 คน โดยจะต้องมีการแนะนำตรงอย่างน้อยข้างละ 1 สายงานทั้งซ้ายและขวา รับรายได้ไปเลย 10,000 บาท จำนวนสมาชิกทั้งสองฝั่งมีจำนวนทั้งหมด 3,000 คน แต่จำนวนสมาชิกฝั่งอ่อนต้องมีอย่างน้อย 600 คน และมีการแนะนำตรงทั้งซ้ายและขวาข้างละ 2 คน รับไปเลย 50,000 บาท จำนวนสมาชิกทั้งหมด 7,000 คน โดยมีสมาชิกฝั่งอ่อนอย่างน้อย 1,400 คน โดยจะต้องมีการแนะนำตรงทั้งซ้ายและขวาข้างละ 3 คน รับรายได้ไปเลย 100,000 บาท จำนวนสมาชิกทั้งหมด 30,000 คน โดยมีฝั่งอ่อนอย่างน้อย 6,000 คน และมีการแนะนำตรงทั้งซ้ายและขวาข้างละ 5 คน รับรายได้ 500,000 บาท จำนวนสมาชิกทั้งหมด 70,000 คน โดยมีฝั่งอ่อนอย่างน้อย 14,000 คน และมีการแนะนำตรงซ้ายและขวาข้างละ 5 คน รับไปเลย 1 ล้านบาท จำนวนสมาชิกทั้งหมด 150,000 คน โดยมีฝั่งอ่อนอย่างน้อย 30,000 คน และมีการแนะนำตรงซ้ายและขวาข้างละ 5 คน รับรถเบนซ์ราคา 3.5 ล้านทันที 7. โบนัส C เป็นเจ้าของรถที่คุณชื่นชอบได้โดยไม่ต้องจ่ายเงิน เพียงแค่วันนี้คุณไปแนะนำสมาชิกทั้งหมด 5 คน และสอนให้ทั้ง 5 คนนั้นแนะนำเพื่อนๆของเขาอีก 5 คน เพียงเท่านี้ก็จะได้ครบสูตร 1 ต่อ 5 ต่อ 25 จากนั้นให้คุณวางแผนการตลาดของคุณตามเงื่อนไขของ PayAll เท่านี้คุณก็จะได้รับสิทธิ์ดาวน์รถ 25% ฟรี เพียงเท่านี้ก็จะได้ครบสูตร 1 ต่อ 5 ต่อ 25 และภายในเดือนนั้นเอง คุณสามารถทำ circle ได้ครบ 200 cycle รับไปเลยสิทธิ์ดาวน์รถฟรี 25% และในเดือนถัดไปเพียงแค่คุณทำ circle ให้ได้ครบ 200 cycle ในแต่ละเดือน รับไปเลยค่าผ่อนรถในเดือนนั้น เห็นไหมล่ะครับ เพียงแค่วันนี้คุณเป็นนักธุรกิจ PayAll ก็เป็นเจ้าของรถที่คุณชื่นชอบได้ โดยไม่ต้องจ่ายเงิน และรายได้ที่เกิดจากทีมคอมมิชชั่นจะถูกแบ่งจ่ายออกเป็น PD 20% สำหรับซื้อสินค้าภายในแอปพลิเคชัน และ PA อีก 80% สำหรับการซื้อ PIN การเบิกเข้าธนาคาร หรือการจับจ่ายใช้สอยในแอปพลิเคชัน PayAll ทำรายจ่ายให้เป็นรายได้สร้างคนไทยให้เป็นเศรษฐี ชีวิตสบายใช้จ่ายด้วย PayAll